ลมหนาววอยมาตีห้วยเขา บัดยามลมหนาวเขาเริ่มกอง เริ่มกองในสมอง น้องคิดฮอดอ้าย ฮอดอ้ายหลายล้นเสมอ พอแต่ใด ว่านี่ ว่านี่แล้วละแม่น ฮอดไสแล้วบัดนี้ ลืม มาฮอดนี่เฮาก็ต้องลำเพลินสู่เพิ่นเด้ ลำเพลินค่ะพี่น้อง เอาเป็นลำเพลินหงส์ทอง เกิดก่อนหงส์ทอง เขาหากินก่อนเก้านี่ละตัน ก่อนไม่เขาจื่อบ่ได้ สายลมแล้วก็โชยพัดต้อง สาวหงส์ทองออกมาร้องลำเพลิน โยกย้ายไปเซินเซิน อะละวะ โยกย้ายไปเซินเซิน ร้องลำเพลิน เสียงเสียงโซร้อง เพลงคอแคนแล่นซึ้งเสียง ซึ้งหาวละเสียงแคนเจ้าต่อละเสียงซอตอนนี้นั่งรอ โอ้ยแคน หัวใจหงส์ทองยังว่าง จะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟน ถึงแม้นไม่หล่อเหลา ถึงแม้นไม่หล่อเหลา ขอให้ใจรักไม่คลอนแคลนรักเหนียวแน่นละถึงจนกะบ่จมนะสิก้มหน้าขอสิยอมอยากโหมหา เสียง เสียง จนเงินไม่ใช่ของสำคัญ ซึ่งกันละแค่นั้นเป็นพอ ถ้าพี่ชอบละนอ ติดต่อหงส์ทองนี่ไปก่อนนอ รับรักน้องสักหน่อย อย่าให้คอยละเววาอาวรณ์เกี่ยวกันก่อนละคันเกี่ยวกันก่อนเกี่ยวกันก่อนละนางสะออนนำพี่ เหตุจังใดสิได้เป็นของพี่ สนองไม่ตีน้อง แต่เป็นหยังอย่าลาตาสั่งกันเด้อ
เอ้ย ลูกพ่อ
หงส์ทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจอง หงส์ทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจอง หัวใจทุกห้องว่างเปล่าเสมอ ไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใคร แม้นชอบมาจองห้องใจขอให้มีใจรักจริง อย่ามาขออิงละพี่กะชิงไปหาแฟนใหม่ บ่จริงอ้ายอย่าเว้า บ่เอาอ้ายอย่าว่าละอย่ามาตั๋ว หลอกล่อละพ่อให้ตั้งแต่กระเทินละโตกระเทินมาได้ขึ้นต้น สีดาพอได้ต้องรวยอย่าเล่นบักตุนละแต่เพียงหน้าเขาก็ทางอาย บัดก้าวถอนว่านั่นละนาพี่ชายนา ละนาพี่ชายนา ตะหงส์ทองมาฮักอ้ายเด้ หัวอกสิพี่เด้
หมอลำตกหลุมหมอลำอ่ะ
แม่ย่าแม่ย่าแม่ย่าป๋อมแป๋ม
มักหลายค่ะมักแม่ย่าป๋อมแป๋ม
ค่ะพี่น้อง วันนี้มาแต่เบียงแต่เบ้นค่ะ บรรยากาศดี เพชรบูรณ์ยามมื้อเช้าฮ้อนฮ้อนแม่
ตกแรงว่าเดี๋ยวนี้
ตกแลงมาเริ่มหนาวแล้ว
หนาวสั่นแล้ว
ค่ะ หนูมาฮอดเพชรบูรณ์8 โมงเช้าค่ะ มาฮอดหล่มเก่า
ถ่ายข้างไหนลูก
ค่ะ
ถ่ายเลยลูก
8 โมงค่ะ
ให้พี่
นี่แหละค่ะ
ยื่นให้
หมอลำกับสิเสียงมืบแน่ค่ะแม่ค่ะ
ยังม่วนยังม่วนลูก
มืบมืบค่ะ
ขึ้นแล้วแม่ยาเพื่อน
ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากทุกคนนะคะวันนี้ หนึ่ง สอง สาม
มาไล่มาไล่
มาแล้วมาแล้ว
ป๋อมแป๋ม มาไล่นี่กับเพลงเมื่อกี้เด้
ฮะ
อันมาไล่หงส์ทองก็ต้องมาอีกเด้บัดนี้คนละเพลงเลยนะ
วันนี้นะคะพี่น้องคะจะไป
แม่คนละเพลงนะแม่แม่หงส์ทองก็
จ้าลูกจ้าจ้า
เราเพื่อนเป็นเด็กขาดไปตอนไหน
มื้ออื่นก็แล้วเศร้าก็ไป
ไปไปได้
ไปชัยภูมิครับ ไป
รถน้อยไปได้
บ่
ก็รถใหญ่
ถ่ายรูปมาลูก
มันจะ
โอ้ ทางพังบ่
บ่พังแต่ว่ามันหนัก เพิ่นขึ้นไว ไปแต่ซ่าได้
ครับ ไปชัยภูมิ ไป
เขาไปแก้งคร้อ
แก้งคร้อไปเส้นใดใกล้
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็น
บ่แม่นสิไปพี้บ่
ขึ้นนี่ขึ้นเขาไปเนี่ย
ขึ้นเขาไปเลยบ่
แต่ว่ารถหนักอันตราย
อ๋อ
มันไปบ่ได้ไว
มันพังหม่องใดล่ะ
มันบ่พังครับ แต่ว่าทางมันแคบ
โอ้ ทางมันแคบ ทางมันขึ้นเขาเนาะ
ทางขึ้นเขาสิลงเนี่ย
ครับ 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 เอ้า อีหยังคือมาคึกคักแต่เว็นแท้ หล่มสักคือเป็นแนวนี้แม่
หล่มสักบ่มีหมอลำจักเทื่อ
บ่แม่บ่โอ้
บ่มี มาดูๆ ในเด้อสาวน้อยไปกินข้าวบ้านแม่
มาดู
วันที่ 9 มกราช้างกะลูก ออมแอม มาสุดหน้าไปบ้านแม่เด้อ 9 มกราไง
มาขอป๋อมแป๋มไปเป็นลูกไผ่แหมพี่น้องเบิ่งติล่ะ
ลูกชายสอง
คักหลาย เอ้ย
ก็สอง
ลูกชายสอง
หมดเลยหมด
เฮ้ย
โสดเบิดค่ะ
โสดเบิด
โสดเบิด
ลูกชายสองเนี่ย
ไอ้ที่โสดๆ นั่นเบิดแล้วเนาะ
โสดค่ะ มักค่ะ มัก
มักหลาย
มักสาวน้อยหลาย
โอ้ย มัก เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว
พ่อกันใช้ไปใส่เนื้อบ่เห็น
พ่อการใช้เลาะอยู่แถวนี้ตัวเมื่อกี้นี่
บ่เห็นน่ะ
เอาแล้วพี่น้องมาขอนางเอกป๋อมแป๋มไปเป็นลูกไผ่แล้ว เฮ็ดจังไดได้บัดตอนนี้ <laughs> มาขอนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเป็นลูกไผ่แล้วล่ะ เอฟซีทั้งหล่มสักนะครับ อุ๊บ ม่วนเนาะ เป็นตาม่วนเนาะบ้านเฮา โอ้ แต่ว่าเขาเจ้าคืออ้อมแคบแท้ล่ะ เขาเจ้าสิเอาส่ำนี้บ่ เขาเจ้าสิเอาส่ำนี้บ่ หรือจังใด คืออ้อมแคบแท้ เป็นหยังเขาเจ้าคือบ่หันตามยาวเนาะ บัดนี้คือหันตามแคบเนาะ บัดตอนนี้ อ๋อ เอาตรงนั้นเอาไว้ที่จอดรถมั้ง ไปสิลูก ไปหาพี่เขา พี่เขาใจดีอยู่ พี่ป๋อมแปมไปเลย ไปเลยลูกไป นะ มาแล้ว จองสาดแล้ว สาดมาปูจองพื้นที่แล้วพี่น้อง ป๊าด จังซี่แหม เขาจังสิเอิ้นมาฟังลำเนาะ ป๊าด เขาหุ้มปาน สวัสดีครับ โอ้ มาไกลปานนี้ก็ยังฮู้จักกันอยู่เนาะ <laughs> อยู่ไกลบ่
ผมก็อยู่ 8 กิโลได้ครับ
8 กิโล ครับ มาอยู่บ่ มื้อแลงมาบ่
มาครับ
มาเนาะ อ้าว ขอบคุณหลายๆ
มาเบิ่ง มาอยากเบิ่งนี่ครั้งแรกเลยครับ
โอ้ ครั้งแรกเลยบ่
ครับ เบิ่งแต่ในยูทูบ ในโทรศัพท์
แสดงว่าวงใหญ่แถวนี้บ่ทันได้มาจักเทื่อมั้งเนาะ
บ่ครับ มา บ่มาจักเทื่อปีนี้ครับ
เอามา จังใดก็มาให้เบิ่งแล้ว มาเด้อ มื้อแลงเด้อ ครับ ชวนญาติพี่น้องเข้ามานำนะครับ โดนๆ ได้มาเทื่อนะครับ
กำลังถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง เล่นเมื่อไหร่พี่น้องเนี่ย แลงสอดแจ้งนำกันพี่น้อง
สอดแจ้งอีกแล้วพี่น้อง มื้อแลงนะครับ
ฮะ นอนอยู่ทางไหนปู่
บรรยากาศเวทีกำลังติดตั้งฉากพี่น้องนะครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าสิแล้วเบิดนะครับ ตอนนี้ 5 โมงกว่าๆ เนาะ 6 โมงครึ่งก็น่าสิแล้วเบิดแล้วล่ะนะครับ ไฟแสงสีเสียงนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ FC พี่น้องทางหล่มสักให้การต้อนรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบอบอุ่นตั้งแต่ 5 โมงแลงเลยพี่น้องนะครับ หลายภาษาเด้ทั้งพี่นะครับ เว้าบ่คือกัน
ค่ะ
ขนาดบ้านติดกันก็ยังเว้าคนละภาษาเด้ทั้งนี้ <laughs> เออ โอ้
เดี๋ยวพ่อใหญ่มันก็เว้าภาษาไม่ใช่ค่ะ
เออ คนละภาษาเลยแม่นบ่ ครับ นี่ โอ้ ตัวน้อย
สวัสดีครับ
ป.ไหนละลูก
ป.1 ครับ
ป.1 มาไหมวันนี้
มาครับ
มาครับ ฟังลำเป็นไหมเนาะ
เป็น FC ครับ FC
FC ขอบคุณมากครับ ครับ
ครับ วันที่ 9 มกราติดต่อจ้างไว้แต่นั้นแล้วครับนะ มกรา ที่ 9 มกราครับ
9 มกรา 9 ที่จะถึงเนี่ย มกราที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่ไหน
ที่บ้านนาช้างตะลุ่นนั่นน่ะ ห่างจากนี่ 20 กิโล
อ๋อ วันที่ 9 มกราก็กลับมานี่อีก โอ้
งานฉลองพระใหญ่ครับ
ครับ โอ้ งานฉลองพระใหญ่ คนคือสิหลายบ่ตอนนี้พี่น้อง นะครับ เอามื้อแลง เอาให้หลายไว้ก่อนเด้อ มื้อแลงเด้อ
ครับผม
นะครับ วันที่ 9 มกราก็จังว่ากันอีกงานหนึ่งเนาะนะครับ อันนั้นเป็นงานฉลองพระใหญ่นะครับ โอ้ เห็นละ มีแฮงพี่น้องนะครับ คุณนะ FC พี่น้องเข้ามาแบบมาเบิ่งมาอันจองที่นั่งไว้จังซี่นะครับ บัตรบ่ทันได้ถามเลย 140 บัตร 140 เอ้า พอซื้อ พอซื้อนะครับ เบิ่งแต่เขาเจ้าขนรถมานั่นก็ 20 30 คันละ <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ